ครับสวัสดีครับเข้าสู่ช่องบ่าวถินกกอกนะครับ วันนี้ก็ ชาวบ้านกกอกนะครับร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ มาอันนี้ขุดดินออกนะครับ เพื่อจะปรับพื้นก่อนที่จะเทคานนะครับอ่าจะ จะเอาออกอีกประมาณ สิบเซนนะครับสิบเซนสิบเจ็ดเซนประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาทรายมาปรับระดับอีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็ มา อันนี้ก็พอแต่บ้านกกอกครับมีแต่บ้านกกอกทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็ลุงคล้ายนะครับอาจารย์ท่านอาจารย์ก็ จะมาผมเหมือน เองนะ อันนี้ก็เบากิก็มานำครับ
มาดิครับ
ครับ สวัสดีครับครับ
เอาล้อมาครับ
เอาล้อมาส่งเนาะครับ อันนี้ก็คือ ลุงลุงแต่ลุงแต่บ้านกกอกครับ อันนี้ไอ้ลบครับนี่เป็นพี่ชายคนโตของ Impossible นะครับเนี่ยคือบาวดอนนะครับ
ดีแล้วบ่หำง่ายนะ
อ่าเดี๋ยวอันนี้ก็บาวลินครับอันนี้บาวลินเนี่ยมาเนาะวันนี้เนาะ มามาวันนี้บาวลินนี่เป็นคนบางกอกครับผมโอเค อันนี้ก็ ลุงปานนะครับเนี่ยลุงปาน ตรงข้ามบ้านบาวถินครับอันนี้ก็ ยืนอยู่เคออะไรมักจกนะครับบืดวาดบืดวาดเลยเป็นตะเสียวแล้วรออ้อมหน้าอ้อมตาเลยอันนั้นก็เบ้าหกอันนี้ผู้ช่วยจ้อยครับผู้ช่วยจ้อยครับผู้ช่วยแถนนะครับอ่าน้องชายของป้าถอนนะครับ อันนี้ก็คือ แม่แอมครับ แม่บ้านของ แม่อันลุงพูดสีครับ มาทำบุญนะครับ วันนี้ทำบุญล้วนๆครับ ผมบ้านกกอกนะครับ อันนี้เดี๋ยวอันนี้ อันนี้สาวย้อมนะครับ
เมียผู้ใหญ่
ฮะอ้าว โอ้ยเชื่อโมกเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ก็แม่บ้านผู้ใหญ่นะครับ อันนี้ก็แม่บ้านผู้ใหญ่นะครับแม่บ้านผู้ใหญ่อันนี้เดี๋ยวแม่ผมเลยเดี๋ยว
แม่แบมค่ะ
แม่แบมถอดหมวกด้วยครับ ขอดูหน้าดูตาด้วยครับ
บินมา
นี่แม่แบม นี่ครับ หน้าตาสดใสเหมือนเดิมครับ คนสวยยังไงก็สวยนะครับ
บินมาทางนี้ด้วยค่ะ
ปิ้นมีการปิ้นได้เลยดีโอเคครับเจอครับอืม อันนี้ก็น้องแพมนะครับ จ้าสวัสดีจ้า อันนี้เดชอ่ะ เอล่าซื้อไว้เลิกละ
ค่ะ
น้องอุ่มนะครับนี่ก็ลูกสาวของคุณลุงพูนศรีนะครับเดี๋ยวค่อยค่อยไปเลย มักแซวอันนี้เดชแต่สาวแดงนี่ซื้อไว้เลิกเนี่ยแม่ไปเลยเนี่ย
แม่แซมจ้า
แม่แซมครับแซมแซมสายโหดบหรือแซมสายไปเลย
ยักษ์ใส่ค่ะเลาะ
สายขาเลาะโอเค อันนี้เดี๋ยวสาวฝน
ค่ะ
ขอเปิดหน้าหน่อยครับ น้องน้ำฝน ครับยุบไปเลิกแล้วละ
ปีสองค่ะ
ปีสองครับเปิดเทอมมาเลิกนี่
เออยังไม่ปิดเทอมค่ะ
เออยังไม่ปิดเทอมนะครับอันนี้น้องน้ำฝนนะครับโอเคครับมาครับบ่าวถินก็ กำลังกวนพนักงานอยู่เด้อครับเด้อครับอันนี้ก็ อันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เพื่อนี่ครับเดี๋ยว ขอเบื้องหน้าแน่เปิดเลยเปิดเลยไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่แพ้จ้า
แม่แพร อันนี้แม่แพรสาวเพลก็
สาวโก
สาวสาวเพลก็นี่นะเอ๊ะ
แม่ผู้ช่วย
เอ๊ะแม่แม่ผู้ช่วยพอเดอร์อันนี้ก็ครับเนี่ยโอเคครับมีแต่สาวๆบ้านกกอกกันทั้งนั้นเลยครับช่วยกันนะครับสุดยอดครับวันนี้ก็ อ่ามาเอาบุญร่วมกันนะครับ
เราได้มาคันนี้
เปิดโมกในแหม
อันนี้อันนี้มันเปิดไม่ได้ค่ะเฮีย ไม่ขี้ฝุ่นเข้าตาค่ะ
ไม่เป็นไร
แม่ค้าขายกล้วยค่ะ
ไม่เลยนะ
แม่ค้าขายกล้วย
แม่ค้าขายกล้วยครับอันนี้คือแม่น้ำฝนนะครับ
แม่น้ำฝนค่ะ
แม่น้ำฝน
เจ้าของร้านกล้วยสี่แสน
เออ
ค่ะร้านกล้วยดังๆนะคะ
ไปเลยนะจะ เอ่อเจ้าของร้านกล้วยดังๆใช่ไหม
ค่ะ
โอเค อันนี้ก็คือสาวแหลมครับแม่แพม
จากพวก
เออมาทั้ง
จากพวกกล้วยเลยดิ
เฮ้ย ครอบครัวนี้มาทั้งครอบครัวเลยเออพ่อแพมก็มาด้วยครับเด้อ
มาหมดมูล แม่น้ำฝนก็มาทั้งครอบครัวมาหมดมูลค่ะมาหมดมูล
เออแม่น้ำฝน มาเมดมูลนะครับ
ค่ะมูลมูลตัวหนึ่งอยู่นั่นค่ะ
มูลมูลอยู่อ๋อมูลมูลเล็กมูลสุดท้องอยู่นั่นใช่ไหม
มูลมูลเล็ก
โอเคสนุกสนานกันครับเอออันนี้อันข้างหลังก็พอพอแพมนะครับเด้ออันนี้ก็แม่แพมแล้วก็ลูกสาวสุดสวยนะครับ แม่แพม
ลูกสาวสุดสวยน้องเพม
สุดสวยน้องแพมนะครับ เดี๋ยวปิดปิดท้ายผู้ใหญ่โอเคโอเคเดี๋ยว
ในบ้านทั้งหมดมา
นายแต่แม่บ้านเมื่อ อันนี้เดี๋ยวเสื้อแดงแดงนี่เดี๋ยว
แฟ่นก
ฮะ
แฟ่นก
อันอันเสื้อแดงแดงเนี่ยทอดโมกได้เป็นเบอร์เนี่ย อันค่อยเนี่ยหูจักอยู่ เอฟ ซี เพิ่นอยู่หูจักสวัสดีครับปนกครับ
เซตบอกว่าไงมันนี่เอาแล้วเลยบอก
เออ
เอาแล้วอยู่บอกมันนี่
โอเคปนกเราก็ขยันนะครับเนี่ย
เอาแล้ว
คนบ้านกกอกนะครับเนี่ยอยู่บ้านกตูบกับบ้านกกอกครับ
ไปเรื่อยๆเนาะไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ไปเรื่อยๆเด้อ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเบอร์เนี่ยสาวแย้มอันนี้ก็สาวแย้มก็มานะครับ
ตอนเย็นแจกหมูยอกับลูกชิ้นเด้อตอนเย็นน่ะเด้อ
มากันทั้งบ้านกกอกเลยนะครับ
ใช่
อันนี้เดี๋ยว
ตอนเย็นกาแฟกกอกจะแจกหมูยอกับลูกชิ้น
เบอร์นี้ สวัสดีครับแม่บุ๋มครับอันนี้แม่บุ๋ม
โอ้
นะแม่บุ๋มนะครับเนี่ยคือครับ
จากโมงห้าโมงบอกว่ามาแจก
อันนี้สุดท้ายสวัสดีครับสวัสดีครับ นำทีมโดยผู้ใหญ่นิ่มเงินนามนะครับสุดยอดจริงๆครับ ถ้าขาดผู้ใหญ่แล้วงาน อ่ารอดยากแล้วครับ <laughs> นะ มากันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับงานนี้ก็คืออ่า ผู้ใหญ่บอกว่ามาอะไรเนี่ยทำด้วยใจใช่ไหมเนี่ยไม่ไม่ต้องมีค่าจ้าง โอเคนะครับสายบุญสายกุศลเลยครับร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ บ้านเดียวกันครับนี่ผู้ใหญ่
รถไปจะประจำตำแหน่งบอกว่า
อ๋อ ได้ใบได้ใบขับขี่แล้วบอกดิโอเคผู้ใหญ่บอกว่าได้ใบขับขี่อย่างผ่านมาแล้วครับ <laughs> นี่ครับมีทุก <laughs> มีทุกอย่างนะครับนี่โอ้มีตรงเลงด้วยนะครับนี่มีตรงเลงด้วยอันนี้ก็น้องแพมกับน้องอุ่มนะครับ เดี๋ยวจะหามตรงเลงกันนะครับนี่ ก่อนจะไปเดินแบบต้องฝึกตัวนี้ <laughs> ฝึกแบบนี้ก่อนนะครับ
ไร่ทำนานะครับก็มาช่วยกันเอาบุญนะครับวันนี้นะครับเริ่มแรง
นี่ครับคนละไม้คนละไม้ละมือนะครับผู้ใหญ่นิ่มบอกว่า ทีมผู้ใหญ่นิ่มบอกว่าวันนี้ต้องเสร็จนะครับอ่า
ต้องเซตบอก
เสร็จครับ
เซตล็อกนี้บอกเซตมันเลย
เสร็จหมดเลยครับ
ไม่เซตมันเลยกับซี่ห้าถุงมาแล้วนี่
อ่าเธอเลิกกับย่าผู้ใหญ่ว่าต้องเสร็จนะครับผู้ใหญ่มันจัดเต็มทีนะครับ
พรุ่งนี้เอาใหม่
เออ ผม ผม
ครับห้าโมงเย็นเราจะเริ่มแจกหมูยอกับลูกชิ้นนะครับ
น่าน
จากร้านกาแฟกกอกนะครับหมูยอน้องนิวครับผมฮะ
โอเคโอเคเอาใหม่ครับเอาเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ผมลืมฟังครับอะไรนะเมื่อกี้แจะ
จะแจกจะแจกหมูยอไปก่อนถ้าหมูยอหมดก็ไล่แจกลูกชิ้นใครได้ลูกชิ้นก็เอาลูกชิ้นใครได้หมูยอก็เอาหมูยอ
อ่ะ อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าถ้าใครไม่ได้หมูยออยากกินลูกชิ้นก็ไปแลกกันกินเอา
ไปแลกกินกินเอา <laughs> ให้คนละอย่าง
<laughs> ให้คนละหนึ่งอย่างนะครับ
ให้คนละหนึ่งอย่างใครจะเอาลูกชิ้นก็เอาลูกชิ้น
ครับผม
ใครจะเอาหมูยอก็เอาหมูยอ
ครับผม
เอาตามบ้านเลขที่หรือแจกเป็นคนครับนี่
ต้องละเอียดนะคนละหรือว่าครอบครัวละคะ
ฮะคนที่มานี่เลยให้วันนี้นะ
ให้เฉพาะคนที่มา
ครับ คนที่มาวันนี้
ที่มาหมดมูลนะ
ครับที่มาวันนี้
หมดมูลก็ให้หมดมูล
ครับผม
แจกก็ประกาศว่าแจกหมูยอคนจะได้มาเยอะ
คนที่มาวันนี้นะครับผม
อ่า
คนที่ต้อง ต้องให้คนที่ทำงาน
ใช่ใช่ใช่
คนที่ทำงานก่อนได้กิน
อ่าไม่ได้ให้ตามบ้านเลขที่นะครับให้ตาม
ครับผม
ให้ทุกคนที่มา
ครับ
ครับคุณกิ กาแฟกกอกนะครับ ให้ทุกคนที่มา
คลิปนี้เพียงเท่านี้
ดูดูการทำงานนะครับอ่าสุดยอดมากครับผมอ่าขออนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับ อ่าครับ จริงๆแล้วศาลานี่ก็เป็นความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน
จังนาทีนี่พอสิบนาทีมันบอก
ครับประมาณนั้นแหละ อ่า แม้แต่ทุกอย่างนะครับที่ช่วยกันก็โอเคประมาณนี้นะครับเนาะชาวบ้านนะในเรื่องการความสามัคคีกันนะครับ กันนะครับ สนุกสนานปาร์ตี้กันนะครับ
ปาร์ตี้คนดี
สนุกสนานงานงานช้างนะครับปาร์ตี้ปาร์ตี้ขุดดินนะครับ
คุณนะคะเราจะถูกลอตเตอรี่ค่ะ
อ๋อเจ๊เจ๊จะถูกลอตเตอรี่ไหมโอเค
รางวัลที่หนึ่งเลย
รางวัลที่หนึ่งเลยขอแบ่งบ่าวถินจะครึ่งหนึ่งนะครับ
หนึ่งใบ
กี่ใบ
ได้ได้ซื้อหนึ่งใบ
ซื้อหนึ่งใบโอเค ภาวนาสาธุเออเธอถือเนี่ยเด้อเพื่อเลยกับแม่ผม
ศูนย์เก้าศูนย์
หาขอเพอนะ
รางวัลใกล้เคียงรางวัล
อ๋อขอขอแค่เคียงเอาบ่
เคียง
ถ้าถ้าแม้นถ้าแม้นค่อยทื่อเดี๋ยวค่อยปิดบานเลย
เป็ดลักลี
<laughs> เป็ดบ้านกกอกเลยฮะแต่ไม่ก็ชื่อเนี่ย
เลี้ยงใช่ไหม
ใช่เลี้ยงหมดเลย เลี้ยงทุกหลังคาเลยมีแม้เลี้ยงทุกหลังคาเลี้ยงทุกคนเลย
ใช่ใช่ต้อง
มีเออออกไปเชื่อเลย
เพราะว่าที่หนูจะโพสต์
โอเคครับผมเนาะ นี่ก็ขุดกันนะครับเน้น
ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกก็เลยดูนะโอ้เก่งก็แถวนั้นนะ
ขยันขันแข็งนะครับ วันนี้ โอเคครับเป็นการช่วยเหลือกันเป็นการแบบว่าเนาะถ้าถ้าทำเป็น งานงานงานเกี่ยวกับส่วนรวมเนี่ยชาวบ้านก็จะสามัคคีกันแบบนี้ตลอดนะครับ จะร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรเนาะครับนะ ขอให้ โอเคนะครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่องบ่าวถินกกอกครับสวัสดีครับผม